สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูวิวเช่นเคยนะคะ กับหน่วยดินหินทรายค่ะ วันนี้ครูวิวจะมาสอนเด็กๆเรื่องประโยชน์ของดินหินทราย และเครื่องใช้ที่ทำจากดินหินทรายค่ะ วันนี้นะคะ ครูวิวมีคำคล้องจอง ดินหินทรายมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆพูดตามคุณครูวิวทีละบรรทัดนะคะ ดินหินทรายใช้ในการก่อสร้าง เป็นห้างร้านบ้านเรือนที่อาศัย ทำถนนโรงเรียนวัดทั่วไทย ทำของใช้ปลูกต้นไม้ได้ดีเอ่ย ประโยชน์ของดินหินทรายนะคะ ดินมีประโยชน์มากมายเลยค่ะเด็กๆ ต้นไม้ที่เราเห็นกันนี้นะคะ จะเจริญเติบโตได้ ต้องมีดินค่ะ จะได้ทำให้มีผลผลิตออกมาให้เราได้ทานกันนะคะ และดินก็ยังเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ตัวเล็กๆ ทำให้สัตว์ได้เจริญเติบโตนะคะเด็กๆ นอกจากนี้ดินยังสามารถนำไปทำเป็นเครื่องปั้นดินเผาต่างๆ เช่น หม้อ แจกัน จานได้อีกด้วยนะคะ ประโยชน์ของหินทราย หินกับทรายเราจะเอาไว้ใช้ทำงานก่อสร้างนะคะ เช่น สร้างบ้าน สร้างอาคาร สร้างตึก สร้างถนนต่างๆ ส่วนมากเราจะใช้หินและทรายเป็นส่วนผสมนะคะ นอกจากนี้นะคะเด็กๆ หินยังมีประโยชน์มากมายเลยค่ะ เราสามารถนำหินมาทำเป็นกำแพงบ้านได้ หรือเราจะนำหินมาตกแต่งเป็นกระถางต้นไม้ได้ นำหินไปทำให้เกิดชั้นน้ำตก หรือเอาไปทำบ่อน้ำได้ นี่ก็คือประโยชน์ของหินนะคะ มีมากมายหลายชนิดเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ประโยชน์ของหิน ดิน ทราย ยังสามารถไปทำสิ่งต่างๆได้มากมาย เครื่องใช้ที่ได้จากดินหินทราย เช่น เครื่องปั้นดินเผา หม้อดินเผา เตาเผาซึ่งทำมาจากหิน โอ่งมังกรทำมาจากดิน โต๊ะหินอ่อนที่เราใช้นั่งรับประทานอาหารกัน ก็จะทำมาจากหินและทรายนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่า เครื่องใช้จากดินหินทรายนี้อยู่รอบๆตัวเรามากมายเลยค่ะ และสำหรับการบ้านวันนี้นะคะ คุณครูวิวให้นักเรียนนำดินน้ำมันค่ะ มาปั้นเป็นเครื่องใช้ที่ทำจากดินหินทราย เช่น จาน แก้ว ถ้วย โอ่งมังกร หรือกระถางต้นไม้ที่เด็กๆเคยเห็นนะคะ เด็กๆสามารถปั้นแล้วถ่ายรูปส่งมาในรายกลุ่มผู้ปกครองได้เลยนะคะ คุณครูวิวและครูประจำชั้น รอตรวจผลงานของเด็กๆอยู่นะคะ ครูวิวฝากติดตามผลงานของครูปฐมวัย โรงเรียนอนุบาลวังม่วง ได้ที่เพจ Facebook นะคะ ชื่อว่า ศูนย์ประถมวัยต้นแบบโรงเรียนอนุบาลวังม่วง ผู้ปกครองสามารถเข้าไปติดตาม และดูข้อมูลข่าวสารของทางโรงเรียนได้ที่เพจได้เลยค่ะ ในเพจก็ยังจะมีคลิปต่างๆของคุณครูทุกท่านไว้ในเพจด้วยนะคะ เด็กๆสามารถไปเรียนรู้ได้ตลอดเวลาเลยค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูวิวขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ